เป็นห้องที่ไม่ธรรมดาจริงๆ โอ้ไม่นะ ดูเหมือนเราถูกขังในนี้แล้ว ทำไงดีอะ ดูสิมันคือตู้เซฟ
Let's go!
แต่ว่ามันถูกล็อกหมดเลยอะ เราทำอะไรไม่ได้แล้ว ดูนั่นสิมีตู้เซฟอันใหม่ ไปดูใกล้ๆกันดีกว่า บางทีข้างในอาจจะเป็นคำตอบของคำถามของเราก็ได้นะ ก่อนอื่นใครจะเป็นคนเอามันเข้าไปอะแล้วมันเป็นเธอแอนโชคดีนะ ฉันขอดูห่างๆแล้วกัน เธอทิ้งฉันไว้แบบนี้ได้ยังไงอะ น่ากลัวจังเลยหวังว่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับฉันนะ มันเหมือนอะไรกลมๆ โอ้มันเปียกด้วยในนี้มีน้ำ อาจจะไม่ใช่น้ำหรือเปล่า ไม่หรอกมันคือน้ำต้องหาอะไรอีก อะไรจะไม่ได้เลยหลบเลี่ยงตลอดเวลา มันแปลกจัง มันคืออะไรนะเออมันคือปลา ฉันรู้สึกไม่ดีเลยที่จะสัมผัสมันเอากลับไปดีกว่า เอาล่ะเจออย่างอื่นแล้ว กุญแจเรารอดแล้วเอมม่าเธอเก่งมากเลยรีบเปิดที่ล็อกนี้ด่วน หวังว่าจะมีอะไรที่มีประโยชน์นะ โอ้ไม่นะดูเหมือนฉันจะคิดผิดมันคือระเบิด เราตายแน่เลย โอ้ใช่แล้ว pop it ไม่ช่วยหรอก มีแต่ของไร้สาระทั้งนั้น แล้วถ้าครีมล่ะ คิดว่าได้นะ เหลือแค่ต้องตัดลวดให้ถูกอันนะ มันไม่ง่ายเลยมือฉันสั่นเพราะความกลัว ฉันทำได้ ดูเหมือนว่าเราจะรอดแล้ว โอ้ไม่ ฉันโดนสรุปกันไปอะ
What?
นี่มันฝันร้ายชัดๆฉันเต็มไปด้วยสี ใช่แล้วเธอดูไม่จืดเลย เดี๋ยวก่อนนะมันเหมือนบางอย่างที่กินได้อะ โอ้ใช่มันคือน้ำเชื่อม อร่อยจังเลย โอ้ดูนั่นสิตู้เซฟเรืองแสงอะ ถึงตาเธอแล้ว ฉันคิดว่าฉันเอาอยู่นะ
Let's go!
อืมเอาล่ะมาลองกัน เอ้ยมันเหมือนอะไรที่เมือกๆอะ เอาล่ะให้เวลาฉันรวบรวมความคิดสักครู่ โอ้โหมันดีจริงๆอะ แต่กุญแจอยู่ที่ไหนล่ะ ฉันหามันเจอแล้ว นี่ไง เจ๋งมาดูกัน แล้วคือทีมเวิร์ก นี่มันอะไรกันเนี่ย ฉันมีผงอะไรก็ไม่รู้เต็มหน้าเลยอะ ฉันคิดว่ามันจะทำให้ฉันจามล่ะ เธอดูเหมือนต้นคริสต์มาสเลยอะ หยุดหัวเราะนะแล้วก็ไปหากุญแจมาเลยเร็วเข้า ก็ได้ก็ได้อย่าโวยวายนะ เอาล่ะ ฉันพร้อมแล้วเชื่อในตัวฉันมันจะเป็นกุญแจของฉัน เออมีบางอย่างขยับอยู่ข้างในนั้นน่ะ เอมม่าฉันกลัว เอาล่ะอย่าคิดไปเองดีกว่า ว่ามันคือตัวอะไร ต้องตั้งใจหากุญแจ ดูเหมือนว่าจะไม่ใช่อ่ะ ต้องหาดู ใช่แล้ว ฉันเจอกุญแจแล้วล่ะ เยี่ยมมาก ตอนนี้ก็ไปเปิดตู้กันเลย แล้วเข้ามาดูกัน ขอให้ฉันโชคดีนะ โอ้อะไรกันเนี่ย มันคือเงินนะ แล้วก็นี่มีความสุขอยู่จริงๆ ตอนนี้เรารวยแล้ว เอาล่ะ ได้เวลาฉันหากุญแจใหม่แล้ว ฉันแน่ใจว่าฉันจะโชคดีเหมือนกัน ฉันหวังว่านะ ฉันไม่เข้าใจเลยว่ามีอะไรข้างในอ่ะ มันร่วนมาก เหมือนเมล็ดพืชอะ แต่ว่ามันเคลื่อนไหวอยู่ด้วยอะพระเจ้ารักขยง โอ้ไม่นะ มันคือหนอนอะฉันเพิ่งจับมันนี่มันฝันร้ายชัดๆเลย นึกถึงสิ่งดีๆไว้ โอ้ว้าว มันคือเค้ก แต่ว่าไม่เห็นต้องโยนใส่หน้าฉันเลยอะ ตอนนี้เธอเต็มไปด้วยครีมมาตลกจัง แล้วไงอะมันอร่อยมากเลย แบ่งให้ฉันบ้างสิ ฉันเป็นกำลังใจให้เธอมาตลอดเลยนะ เธอก็แค่หัวเราะฉันนะเพราะงั้นอย่าแตะต้องเค้กของฉันด้วย เธอมีหน้าที่ต้องทำนะ เธอพูดถูกแล้ว ดูเหมือนว่าได้เวลาหากุญแจอันใหม่แล้ว แล้วเข้าอย่ามัวเสียเวลา หวังว่าฉันจะไม่เจอหนอนนะ บอกตามตรงฉันกลัวมันมากๆอะ โอ้รู้สึกว่าเหมือนจะไม่ใช่แมลง รู้สึกดีจังเลยแต่กุญแจอยู่ที่ไหนล่ะ ไม่เข้าใจเลย เป็นสัมผัสที่ดีจัง รู้สึกว่าสงบมาก โอ้ใช่แล้ว ฉันเจอมันแล้วอะ หวังว่าฉันจะได้ของอร่อยเหมือนกันนะ ส่วนฉันก็ได้กินหมดแล้ว เอาล่ะมาดูกัน รีบดูเลย มันดูเหมือนปุ่มอะไรสักอย่างอะ แล้วต้องทำยังไงไม่เข้าใจ เธอคิดว่าไง ไม่รู้สิ งั้นเธอลองกดดูไหม ดูนั่นสิอะไรอะ ไหน โอ้ไม่นะมีบางอย่างกำลังไหลลงมาที่ฉันนะ พระเจ้าผมของฉัน มันเลอะหมดเลยอะ มันดูเหมือนสไลม์เหนียวๆอะโทษทีนะแต่ฉันเอาออกไม่ได้อะ ทำยังไงดี ฉันมองไม่เห็นเลย ฉันไม่รู้จะช่วยยังไงดีอะ วันนี้เป็นวันที่แย่ที่สุดในชีวิตของฉัน ฉันไม่อยากเป็นเธอเลย ขอให้มีขนมในตู้ของฉันอีกครั้ง เอ้ยนี่มาอะไรเนี่ยเมือกเมือกอะขยะแขยง ใช่แล้วมันคือไข่ดิบ ฉันไม่ชอบเลย โอ้เย่ในที่สุดก็เจอกุญแจแล้ว ฉันไม่อยากจำมันอีกต่อไปอะ ทำไมฉันต้องทนทุกข์แบบนี้คนเดียวอะ อย่าเพิ่งน้อยใจแอน ครั้งนี้ฉันก็โชคร้ายเหมือนกันนะ ต้องหยุดมันแล้วเลยเดี๋ยวฉันจะปิดประตูให้
What?
เกิดอะไรขึ้นกับฉันฉันเหมือนไก่ตัวใหญ่เลย น่าสงสารจังโอ้ตู้ใหม่มาแล้วเลยไปหากุญแจแล้วเข้าหวังว่าจะจบเร็วๆนะ พูดตามตรงฉันก็ต้องการแบบนั้นเหมือนกัน
P U. Okay.
เอาล่ะครั้งนี้จะเป็นอะไร เป็นสัมผัสที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะ รู้สึกเหมือนก้อนขนอะไรสักอย่าง โอ้ฉันคิดว่าฉันเจอกุญแจแล้ว ใช่ฉันได้มัน เจ๋งไปเปิดล็อกเกอร์กันเถอะ มาดูกันว่าเกิดอะไรขึ้น โอ้ว้าวมีคุกกี้เต็มไปหมดเลยอะ ฉันดีใจจังเลยได้กินของอร่อยแล้ว และมีกลิ่นหอมวิเศษมาก และฉันก็ชอบช็อกโกแลตชิพไส้ครีมสุดๆเลย เอาไปสิเอาไปกินเลยเธอใจดีจังขอบคุณนะ โอ้อร่อยมากเลยจนต้องเลียนิ้วอะ เอาล่ะหยุดกินได้เวลาหากุญแจอันใหม่แล้ว แต่ว่าฉันอยากเอาขนออกจากหน้าก่อนนะไม่งั้นมองไม่เห็นอะไรเลย เอาล่ะมาดูกันว่าอะไรในกล่อง แล้วมันคือเหมือนอะไรลูกบอลเล็กๆอะ มันยืดหยุ่นมากสนุกจัง นี่มันอะไรกันเนี่ย ลูกตาจริงๆงั้นเหรอมีบางอย่างไหลออกมาด้วยมันคือเลือด อีน่าขยะแขยงอะ เอาแล้วนี่ไงกุญแจ แล้วในที่สุดฉันไม่ต้องแตะต้องมันอีกแล้ว เร็วเข้าเอมม่า ดูสิว่าอะไรข้างใน หรือว่าต้องดึงเชือกอะให้ฉันช่วยนะ คิดว่าอย่าทำดีกว่านะ ฉันว่าฉันมั่นใจต้องดึง โอ้ ดึงเชือกทำไมเนี่ยฉันถูกราดด้วยสีอะ ฉันไม่นึกว่าจะเยอะขนาดนี้อะ จำสิ่งที่เธอทำกับฉันไว้เลย ไว้คุยที่หลังนะตอนนี้ต้องไปแล้ว นี่ยินเสียงแปลกๆหรือเปล่า เหมือนมีอะไรขยับอยู่ข้างใน ตอนนี้ในหัวฉันจินตนาการไปมั่วหมดแล้วอะ โอ้ไม่นะดูเหมือนมันคือสิ่งมีชีวิตอะ เออมันน่าขยะแขยงไม่ต้องขุดคุยในของแบบนี้ ฉันต้องหากุญแจด่วนเลย ใช่แล้วเหมือนจะเจอแล้ว โอ้ แล้วเข้ารออะไรอยู่ ฉันคิดว่านี่เป็นตู้เซฟสุดท้ายแล้ว ใช่เราเจอกุญแจแล้วเราสามารถออกจากห้องขังนี้ได้แล้วอะ โอ้เย่แล้วชนะ มากอดกันหน่อยแล้ว โอ้ยพอแล้วฉันไม่อยากเลอะ ไม่เห็นเป็นไรเลย ยังไงเราก็ได้อาบน้ำที่บ้านอยู่ดี เอาล่ะมาไขกุญแจกัน ใช่เราทำได้ เอ้ยเย่ทำได้แล้วไปกันเลย โอ้ของมาส่งแล้ว เจ๋งจังเลยมาทันเวลาพอดี เยี่ยมมากนี่เงินค่ะ
Thanks.
เอาไปสิขอบคุณนะ แล้วก็นี่คือรางวัลสำหรับตัวฉันเอง มันคืออะไรนะมันดูกัน ตอนนี้ฉันจะเอามันออกมา โอ้หนักจังเลย แล้วก็อันนี้ด้วย ฉันจะทำบางอย่างที่น่าสนใจมากเธอจินตนาการไม่ออกแน่นอน
Here we go!
แล้วก็นี่เครื่องมือของฉัน แล้วเรามีอะไรอีกนะลูกกลิ้งสีชมพูยังไงล่ะแล้วก็สีด้วย ฉันพร้อมแล้วล่ะที่จะทำงาน ฉันทาสีห้องของฉันให้เป็นสีชมพูสดใส เพื่อจะทำแบบนั้นฉันต้องเทสีออกมา แล้วก็ใช้ลูกกลิ้งด้วย โอ้หกนิดหน่อยแต่ไม่เป็นไรเพราะฉันจะทำให้ห้องนี้เป็นสีชมพูให้หมดเลย โอ้สวยจังเลย โอ้เธอทำอะไรนะ ฉันกำลังทำให้ห้องของฉันสวยยังไงล่ะ เจ๋งมาก ผนังเสร็จแล้ว ตอนนี้ก็มาทำเตียงสูงๆกันเถอะ เยี่ยมเลย ไขสกรูให้แน่นและเกือบเสร็จแล้วล่ะ ยังเหลือตกแต่งอีกนิดหน่อย จากนั้นฉันติดสติกเกอร์สวยๆหลายๆอันเลย เห็นไหมเจ๋งมาก ฉันมีชิงช้าด้วย ผ้าม่าน แล้วก็ตุ๊กตาสัตว์เล็ก โอ้สวยจังเลยอะ ๆ ใช่แล้วบ้านสุดเจ๋งของฉันเอง ตรงนี้มันเลิศมากเลยเหมือนอยู่ในเทพนิยาย อืม ฉันต้องทำอะไรบ้างแล้วล่ะ ฉันจะซื้อเครื่องมือเดี๋ยวนี้ ของมาส่งแล้ว สวัสดีฮะ ของของคุณมาส่งแล้ว
Thank you.
ขอบคุณมากฮะ นี่เงินครับ ขอบคุณนะครับ งั้นก็ไปก่อน โอ้ย หนักจังเลย แล้วเรามีอะไรในนี้นะฮะใช่แล้วสีดำ แต่ทำไมต้องใช้ลูกกลิ้งล่ะ ฉันไม่จำเป็นสักหน่อย ตอนนี้ฉันจะทำออกมาแบบนี้ แล้วก็เทใส่กำแพงเลย เป็นไงล่ะ จากนั้น ก็เกลี่ยให้ทั่ว แล้วกำแพงของฉันจะเป็นสีดำ เจ๋งสุดๆเลย แล้วเรามีอะไรอีกนะ แว่นก่อสร้างงั้นเหรอ เพราะว่าเราจะสร้างแล้วก็เลื่อยยังไงล่ะ อะไรนะ เธอจะทำอะไรนะ ฉันกำลังเลื่อยยังไงล่ะ นี่ ระวังหน่อยสิ แนนซี่ฉันไม่ได้ยินเธอเลยอะฉันกำลังทำงานอยู่นะ ทุกอย่างจะต้องเป็นสีดำแล้วก็เท่ด้วย สไตล์ร็อกด้วยนะ ทั้งเตียงแล้วก็ผนังแล้วก็ของตกแต่ง ว้าวๆดูสิ เยี่ยมมากเลย มันกลายเป็นสถานที่ที่สะดวกและสบายอย่างไม่น่าเชื่อ ตอนนี้ฉันจะพักตรงนี้ตลอดไปเลยล่ะ แล้วฉันจะใส่อะไรดีนะ โอ้สีฟ้า ก็ไม่โออะฉันว่าฉันควรซื้อเสื้อผ้าใหม่ดีกว่า โอ้สวัสดีค่ะรีบมาเลยนะเอามาแล้วสไตลิสต์คนโปรดของฉัน ง่ายเข้ามาเลย ฟังนะ เราต้องทำอะไรสักอย่างกับมัน ฉันอยากแต่งตัวสวยๆเนี่ย ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง ฉันทำให้เธอเป็นเจ้าหญิงเลยล่ะ ตอนนี้ก็มาวัดตัวกันเลย แล้วเข้า สวยมาก ตอนนี้ก็ต้องหาผ้าที่เหมาะกับเธอด้วยนะ และตอนนี้ก็เวทมนต์อีกนิดหน่อย เพียง โอ้โห ฉันจะสวยมากเลยเหมือนเจ้าหญิง สวยมากเอานี่ไปด้วย ว้าวมงกุฎ นี่คือชุดที่สวยมากแล้วก็มงกุฎอีกด้วย ฉันคือเจ้าหญิงตัวจริงเลย ตอนนี้ลุคของฉันมาเข้ากับห้องมากเลยล่ะ ขอบคุณมากนะ ได้เสมอที่รัก บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่นะ ขอจุ๊บสักหน่อยสิ แล้วเจอกัน บาย แล้วเจอกันใหม่ ฉันสวยเลิศมากเลยล่ะ โอ้ว้าว เปลี่ยนลุคใหม่เหรอ ตอนนี้ก็ไม่เอา อันนี้ก็ไม่ใช่ นี่ก็ไม่เหมาะเลย นี่มันอะไรกันเนี่ย ไม่มีอะไรที่เหมาะกับห้องของฉันเลย ฉันจะแก้ปัญหาเดี๋ยวนี้ล่ะ ฉันมีกระป๋องสเปรย์อยู่ และฉันจะวาดลงในเสื้อยืดเลย ตอนนี้ฉันมีกล้ามท้องแน่นๆแล้วล่ะ เห็นไหม โอ้พระเจ้าตลกจังเลย ฉันแค่ล้อเล่นนะ ตอนนี้มาทำให้มันทั้งเท่และก็สีดำกันเลย เป็นไง สวยมากสีดำของฉัน แต่จะทำยังไงกับกางเกงยีนนี่ล่ะ ก็แค่ต้องฉีกมัน อีกนิดนึงแล้วก็แน่นอนพ่นด้วยสีดำด้วย และมันจะกลายเป็นกางเกงสีดำสวยงาม เธอกำลังทำอะไรนะ มันน่าสนใจดีนะ แน่นอน ตอนนี้โลกของฉันก็เหมาะเข้ากับห้องแล้วล่ะ แต่ว่ามีบางอย่างขาดหายไปนะ ฉันมีหมุดเหล็กเท่ๆอยู่ ตอนนี้จะติดมันไว้กับหมวกเบสบอล มันต้องออกมาเป็นหมวกล็อกเกอร์สุดเจ๋งแน่นอน เป็นหมวกใบเดียวบนโลกที่ฉันมีโว้ดูสิ มันเท่สุดๆเลย แล้วก็ใส่โซ่ด้วยนะ ดูสิว่ามันเจ๋งขนาดไหน ฉันเป็นผู้ชายที่เท่ระเบิดมาก และเสื้อผ้าของฉันมันก็เจ๋งมากเลยล่ะ ทุกคนต้องคลั่งไคล้ฉัน ต้องใส่ถุงเท้าก่อน โอ้ยหนุ่มน้อย ตลกจังเลย ก็เท้าเปล่าไม่สบายนี่ เออแล้วถุงเท้าอีกข้างของฉันไปไหนอะทำไงดี มันอยู่ที่ไหนนะ อาจจะอยู่ตรงนี้ก็ได้ หรือตรงนี้ ตรงนี้ก็หาไม่เจอมันหายไปไหนเนี่ย แปลกมาก ตรงนี้ก็ไม่มี มันอยู่ที่ไหนเนี่ย โอ้ใช่แล้ว ฉันคิดอะไรบางอย่างออกแล้วล่ะ ฉันมีนกหวีดเจ๋งๆอยู่ แล้วก็ตอนนี้ มาหาฉันเลยหมาน้อยสุดน่ารักของฉัน หาถุงเท้าให้ฉันหน่อยได้ไหมหน้าตาแบบนี้เลยล่ะ เร็วเข้าเร็วเข้าหาเร็วๆฉันเชื่อในตัวเธอนะ เขากำลังหาอะไรนะ คอยดูสิเดี๋ยวเขาก็หาเจอ โอ้นี่อะไรน่าสนใจจังเลยหมาน้อยเธอเจอรูปของเธอด้วยล่ะโอ้ไม่นะนี่ฝันร้ายชัดๆเลยเธอเจอความลับของฉันแล้วออกไปจากที่นี่เลย ไม่ต้องห่วงนะฉันไม่บอกใครหรอกนะและตอนนี้ฉันมีหมูวิเศษ ดูสิน่ารักมากเลยล่ะแต่มันเจ๋งมากมันชื่อว่าเบบนิสัยดีและแน่นอนหาถุงเท้าของเธอได้เจอแน่นอน มาลองกันไหม วิ่งเลยหนูน้อย เอาละนะหาเลย เดี๋ยวเขาก็หามันเจองั้นก็มาดูกันแต่ฉันว่ามันหาไม่เจอหรอก ดูสิเขาหามันเจอแล้ว ฉันบอกแล้วใช่แล้วแหละอันนี้ของฉันเอง โอ๊ยเหม็นมากเอาออกไปเลยไม่เห็นเหม็นขนาดนั้นเลย ฉันต้องเติมแก้มนิดหน่อย โอ้สงสัยจังใครมาหาฉันนะ ไปดูกัน โอ้ไม่ โอ้ว้าวนี่มีของขวัญด้วยเหรอขอบคุณนะบ๊ายบายแล้วเจอกัน มาดูกันว่ามีอะไรข้างใน โอ้ใช่ ของเล่นนุ่มๆน่ารักมากเลยฉันชอบพวกมันนั่นเนี่ยแพทริกกับสตาร์ด้วยแล้วมีอะไรอีกนะโอ้มีของเล่นแล้วก็ของหวานด้วย ฉันฟินมากเลยล่ะตอนนี้ฉันเล่นกับพวกมันมาดื่มน้ำชากัน ฉันจัดปาร์ตี้น้ำชาสำหรับของเล่นของฉัน
Hooray!
โอ้สนุกจังเลยแล้วเธอทำอะไรนะ ฉันนึกออกแล้วฉันมีรถเจ๋งๆด้วย แล้วตอนนี้ฉันจะทำอะไรบางอย่างกับมัน อะไรที่เคยเป็นสีเงินจะกลายเป็นสีดำเดี๋ยวนี้ โอ้ใช่แล้วแบบนี้ดีกว่าเยอะเลยฉันมีรถพังสุดเท่แล้วล่ะ ว้าวรถเท่สุดๆเลยอะแล้วตอนนี้ฉันเล่นกับมันด้วยแต่ก็เอาละนะไปเลย ตอนนี้ฉันแสดงให้เธอดูว่าปาร์ตี้น้ำชาของชาวร็อกที่แท้จริงเป็นยังไง ไปเลย พุ่งแรงๆเออ โอ้เธอทำอะไรลงไปใช่เข้าเป้าเต็มๆเลยเราต้องทำซ้ำอีกรอบ ไม่เธอห้ามทำหยุดเดี๋ยวนี้นะเอารีโมทมาให้ฉันเธอไม่รู้วิธีเล่น โอ้ย ตรงเป้าเลยเจ็บสุดๆอะไรกันเนี่ย โอ้ยน่าสงสารจังเดี๋ยวฉันช่วยเธอเองฉันมีชุดปฐมพยาบาลอยู่ไม่เป็นไรนะ แน่นอนฉันมีพลาสเตอร์น่ารักน่ารักด้วย เอาเป็นไงบ้าง ขอบใจนะฉันรู้สึกดีมากแล้วโอ้นี่ช็อกโกแลตของเธอ เอาไปเลยสิ
Yummy.
เขาขอบคุณนะฉันก็มีให้เธอเหมือนกัน ได้ไง เอาไหมโอ้ขอบใจ